แต่เดิมเนี่ยเป็นทุนที่คำนวณบน5ปี
ค่ะ
ปริญญาตรี ทุนตรงนั้นอาจจะเมื่อเป็นมาเป็น6ปีปริญญาโทอาจจะเหลืออยู่ครับประมาณเหลือประมาณสัก
ต้องมากขึ้น
20,000 กว่า
ค่ะ
20,000 แล้วกัน
ค่ะ
ผมก็จะไปเอาตัวเลขเนี่ยไปเสนอครม.
อืม
แล้วก็จะขอทุนว่าเหลือ 20,000 ผมอยากจะได้อีก 80,000 เป็น100,000สมมตินะครับถ้ารัฐบาลให้ได้ก็จะเสนอตรงนั้นถ้ารัฐบาลให้ไม่ได้ก็ยังมีวิธีหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็คือการประกันการมีงานทำ
อืม
แล้วก็ประกัน
รายได้ด้วยนะคะ
รายได้ใช่ครับคือ ผมอาจจะยกฐานะของเงินเดือนครูพร้อมกันหมดไม่ได้เพราะมันจะกระทบฐานเงินเดือนของข้าราชการส่วนอื่น
ค่ะ
แต่ว่าผมเรียนย่อๆว่าครูที่สอนวิชาที่ขาดแคลนวิทย์คณิตภาษาอะไรเหล่านี้
ค่ะ อืม
เราก็จะมี ค่าวิชาชีพ
เพิ่มให้
เฉพาะวิชาที่ขาดแคลนเพิ่มให้ครับ
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราทำได้ครับ
อ๋อเพราะฉะนั้นมันก็จะแก้ปัญหาครูที่มีคุณภาพได้ด้วยค่าตอบแทนครูโดยเฉพาะสาขาขาดแคลน30,000 กว่าตำแหน่งเนี่ยก็น่าจะสามารถมาอุดได้แน่นอน
ได้แน่นอนครับได้แน่นอนครับแต่ว่าเราพยายามที่จะให้ได้
ค่ะ
เต็มมากกว่านั้นเพื่อจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างประเทศไทยทั้งประเทศ
ค่ะเพราะฉะนั้นท่านรัฐมนตรีก็มั่นใจว่าต่อไปครูพันธุ์ใหม่ก็จะเกิดขึ้นใน6 ปีข้างหน้า แล้ว
ครับก็มั่นใจว่าจะเกิดในปีนี้เลยครับแล้วก็จะ
ในปีนี้และจะจบ
ผลิตไปจะจบภายในปี 6 ปีข้างหน้า
ผลิตใน 6 ปีข้างหน้า แล้วเป้าหมายของนักเรียนจะดีขึ้น
ผมมั่นใจครับว่าถ้าเบ้าหลอมดีนะครับแม่พิมพ์ดีผมมั่นใจว่าปั๊มอะไรออกมาก็ต้องสวยงามดีเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ อีกอย่างค่ะท่านรัฐมนตรีต้องทำให้วิชาชีพครูเป็นค่านิยมที่มีแต่คนอยากเรียนด้วยนะคะไม่อย่างนั้น
ผมเชื่อว่าถ้าชุดนี้ออกไปเนี่ยชี้นำสังคมแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าจะทำให้ค่านิยม
ค่ะ
วิชาชีพครูจะเป็นวิชาชีพชั้นสูงตามพรบที่กฎหมายเขียนไว้จริงๆ
ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณค่ะท่านรัฐมนตรีชัยยศจิระเมธากรรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะขอบพระคุณค่ะท่านรัฐมนตรีค่ะ ท่านผู้ชมคะพักสักครู่ค่ะแล้วกลับมาพบกันในช่วงหน้าค่ะ
สนับสนุนโดยกลุ่มปตท.พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ท่านผู้ชมคะก่อนจะไปถึงช่วงคำถามนะคะท่านผู้ชมทราบไหมคะว่ากว่าเราจะหาน้ำมันมาได้สักหนึ่งหยดนั้นต้องใช้เวลากี่ปีวันนี้ปตท.สผ.ในฐานะผู้ค้นหาปิโตรเลียมนั้นมีคำตอบค่ะติดตามชมพร้อมกันค่ะ
คือโลกสวยสู่สังคมกับปตท.สผ.คุณผู้ชมครับ กิจกรรมตะลุยอาณาจักรนักบุกเบิกแหล่งปิโตรเลียมของไทย ที่ปตท.สผ.จัดขึ้นในโอกาสครบรอบ 25 ปีครั้งนี้ ใครที่ได้มีโอกาสเข้าไปเยือน มักพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคุ้มค่า เพราะนอกจากจะรู้ประวัติความเป็นมาของแหล่งน้ำมันสิริกิติ์แล้วยังได้รู้ถึงขั้นตอนการทำงานของนักบุกเบิกแหล่งพลังงานของไทย และกิจกรรมในครั้งนี้ไม่สูญเปล่าแน่ครับเพราะได้ช่วยปลุกจิตสำนึกที่ดี และรู้ค่าของการใช้พลังงานมากขึ้น เพราะกว่าจะได้น้ำมันแต่ละหยดใช้เวลาถึง 10 ปีเลยทีเดียว
คือวันๆเนี่ยเราใช้น้ำมันคือแค่เติมรถอย่างเดียว คือวันๆเราก็ไม่รู้ว่าวิธีการหามาเนี่ยว่ามันเป็นยังไง พอมารู้แล้วเนี่ยว่าน้ำมันแต่ละหยดที่เขาจะหามาได้เนี่ยพอบอกว่าใช้เวลานานถึง10 ปี แล้วต้องคำนวณต้องมีการเจาะลงไปใต้ดิน หรือว่าต้องใช้ระยะเวลาในการผลิต เราก็รู้ถึงความสำคัญของพลังงานน้ำมันมากขึ้นเยอะครับ ซึ่งผมจะ ต้องร่วมประหยัดพลังงาน แล้วก็ไปบอกต่อกับคนที่รู้จักด้วยว่าให้ช่วยกันประหยัดพลังงานครับต้องบอกก่อนว่ารู้สึกภูมิใจเหมือนกันแทนคนไทยทุกคนนะครับที่เราสามารถผลิตน้ำมันได้ด้วยตัวเองแล้ว ที่เป็นคนไทยทำทั้งหมดเลย
ขอบคุณทางปตทสผนะคะ แล้วก็ครู 03 ครู FM นะคะ ที่ว่าได้ให้โอกาสมาเรียนรู้เกี่ยวกับ อาณาจักรของนักบุกเบิก ถึงแม้จะลำบากยากแค่ไหน พี่ก็ยังมุ่งมั่นพยายามจะหาแหล่งพลังงานให้กับประเทศไทยเราอะนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจให้พี่ๆตลอดไปแล้วก็บอกต่อๆไปว่าทุกคนก็ควรจะช่วยประหยัดพลังงานกันแล้วนะคะ ถึงเวลาแล้วอะค่ะ
25 ปี ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
ท่านผู้ชมคะคำถามประจำสัปดาห์นี้นะคะ ถามว่าโครงการครูพันธุ์ใหม่นั้น เริ่มรับนักศึกษาในปีการศึกษาใดค่ะท่านผู้ชมที่ตอบถูกนะคะ จะได้รับถ้วยน้ำชานะคะจำนวน 5 ชุดค่ะท่านผู้ชมที่ตอบถูกทุกท่านจะได้รับนะคะ วันนี้ค่ะรายการของสถานีความคิดหมดแล้วค่ะดิฉันสุญญานุ่นพันธ์ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ